สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ลั่น ม็อบ สิบเก้า กันยา ยกระดับการต่อสู้ สร้างแผลให้เผด็จการอย่างไม่รู้ลืม ที่หน้าตึกโดมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม นำโดยนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หรือเพนกวิน นางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง และนายภานุพงศ์ จาดนอก หรือไมค์ ระยอง กล่าวภายหลังแถลงแนวทางการชุมนุม ถึงประเด็นการติดต่อกับผู้บริหาร เกี่ยวกับการขอใช้พื้นที่ชุมนุม ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ โดยนางสาวปนัสยาระบุอยู่ระหว่างดำเนินการแล้ว ขณะที่นายพริษฐ์กล่าวว่าตนถือว่าคำพูดของนายปรีดีพนมยงค์และนายสัญญาธรรมศักดิ์อดีตนายกรัฐมนตรียืนยันธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วเราจะทำให้ธรรมศาสตร์เป็นป้อมปราการประชาธิปไตยของประชาชนต่อไปพื้นที่ตรงนี้มาจากภาษีประชาชนและค่าเทอมเป็นความชอบธรรมในการแสดงออกอย่างสันติไม่เคยมีครั้งใดห้ามสำเร็จนักศึกษาใช้มติมหาชนอนุญาต เมื่อถามถึงการยืนยัน สิบ ข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ที่เคยเรียกร้องในการชุมนุมวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานายพริษฐ์กล่าวว่าธรรมศาสตร์เราชัดเจนเรื่องเสรีภาพเราพูดทุกเรื่องเรื่องสถาบันจะถูกพูดถึงแบบเบิ่มๆเราทำลายเพดานวันที่ สิบ สิงหาคมเปิดฟ้ากว้างแล้วไม่ยอมให้ใครเอามาปิด สิบ ข้อเสนอไม่ใช่ของใหม่พูดวนมาเป็นสิบปีเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเห็นเหมือนเรามวลชนชี้ขาดชัยชนะครั้งนี้ได้ ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีฝ่ายความมั่นคงเกรงจะเกิดความรุนแรงนายพริษฐ์เชื่อว่าเป็นการปล่อยข่าวจากฝ่ายความมั่นคงมาข่มขู่พวกเราซึ่งเรามีมาตรการรักษาความปลอดภัยและการตรวจอาวุธถ้าเกิดความรุนแรงขึ้นไม่ใช่ฝ่ายผู้ชุมนุมขอฝากไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ควบคุมกันเองอย่าทำร้ายประชาชนหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่การควบคุมหรือสลายการชุมนุมแต่คือการคุ้มครองผู้ชุมนุมหากเกิดความรุนแรงถือเป็นความผิดของท่านขอให้เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้ชุมนุม นายพริษฐ์กล่าวช่วงท้ายว่าวันที่ สิบเก้า กันยายนจะเป็นวันประวัติศาสตร์ยกระดับการต่อสู้สร้างแผลให้เผด็จการอย่างไม่รู้ลืมอย่างที่นายอานนท์นำภาพูดว่ามีบิ๊กเซอร์ไพรส์เบิ่มเบิ่มตนขอใช้เครดิตการต่อสู้ที่ผ่านมาพี่น้องจะไม่กลับมือเปล่าแน่นอนจะประกาศชัยชนะถ้ามากันมากชัยชนะจะยิ่งใหญ่ ด้านนายภานุพงศ์กล่าวตอบคำถามถึงการเข้าร่วมชุมนุมของคณะประชาชนปลดแอกและเครือข่ายว่ายืนยันการชุมนุมเป็นเสรีภาพการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไม่แบ่งว่าใครกลุ่มใดทุกคนมุ่งหมายเรียกร้องประชาธิปไตยเรายินดีทุกฝ่ายเราเพื่อนกันต้องมาร่วมอยู่แล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ